ำหรับโค้งสุดท้ายก่อนที่รอมฎอนจะจากไปนะครับผมก็จะมีโปรโมชั่นมา สี่ จ่าย สาม ด้วยครับสำหรับคนที่มากินหลัง สาม ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมสิ้นสุดโปรโมชั่นเนี่ยจะเป็นวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้นะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมครับผมทุกคนวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมากินบุฟเฟ่ซุกี้ของแมนดารินนะครับผมอันนี้จะเป็นสาขาที่ลาดกระบังนะครับนี่เขาจะมีราคาอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองราคาจะมีราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
แมนดารินสุกี้วันนี้ที่เรามากินนะครับผมก็จะเป็นที่สาขาลาดกระบังนะครับสามารถพิมพ์ค้นหาคำว่าแมนดารินสาขาลาดกระบังใน Google เพื่อตรวจสอบเส้นทางได้ทันทีเลยครับหรือว่าใครจะคลิกดูจากลิงก์พิกัดใต้คอมเมนต์ที่ผมทิ้งไว้ให้เลยก็ได้เหมือนกันนะครับวันนี้นะครับเราจะมากินค่าหัวในราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับจะเป็นราคาสูงสุดที่สามารถกินได้ทุกอย่างในร้านเลยครับรวมถึงตัวติ่มซำที่เรานั้นน่ะไปรีวิวมาแล้วครั้งก่อนเลยครับที่นี่นะครับสามารถนั่งกินได้ทั้งหมดเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งด้วยกันครับซุปที่นี่ก็จะมีให้เลือกหลากหลายแบบครับผมเช่นซุปต้มยำซุปน้ำใสซุปหม่าล่าการสั่งอาหารนะครับสามารถสั่งผ่าน คิว อาร์ Code ได้ทันทีเลยครับลูกค้าสามารถสแกนปุ๊บแล้วก็เลือกว่าจะเอาเมนูนี้เมนูนี้เมนูนี้แล้วก็กดสั่งได้ตลอดหนึ่งชั่วโมงครึ่งเลยครับสำหรับเครื่องดื่มแล้วก็น้ำจิ้มนะครับผมลูกค้าเนี่ยสามารถบริการตัวเองได้เลยครับวัตถุดิบที่นี่ทุกอย่างนะครับผมจะส่งตรงมาจากครัวเลยครับเหมือนที่สาขาพระรามเก้าเลยครับยกเว้นบางเมนูที่จะใหม่กว่าทำสดกว่าทำในสาขานี้กันเลยครับปกติแล้วเนี่ยทางร้านจะเปิดเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึง สี่ทุ่มครึ่งครับแต่ว่าในช่วงรอมฎอนนี้นะครับผมจะมีการขยับขยายเวลาขึ้นเป็นเปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วก็ปิดอีกทีเที่ยงคืนครับ
น้ำจิ้มที่นี่นะครับเขาก็จะมีให้เลือกหลายแบบเลยนะครับอันนี้ก็จะมีน้ำจิ้มซุกี้แล้วก็มีพวกพอนสึแล้วก็อะไรจิโกจิกีใช่ไหม
ชิคโชว์
จิโฉเออนั่นแหละน้ำจิ้มประมาณนั้นนะครับน้ำจิ้มมีให้เลือกเยอะมากอันนี้จะเป็นเนื้อที่เราไปจุ่มมาในซุปน้ำดำนะครับผมนี่แล้วก็นี่จิ้มน้ำจิ้มแบบนี้เลยบิสมิลลาห์ ใครใส่ชีสนะครับผมแล้วก็สามารถนี่เอาเนื้อขึ้นมาแล้วก็พันชีสได้แบบนี้เลยนะครับเอ้จุ่มน้ำจิ้มไปอย่างนี้เลยอ้าวบิสมิลลาห์อืม
อืม
เป็นไงหนึบหนึบหนับหนับแล้วก็ซุปต้มยำนะครับนี่ผมอ่ะชอบเอาพวกทะเลเนี่ยไปต้มนี้มันจะเหมือนกับเรากินต้มยำกุ้งเลยอร่อยมาก
ต้มยำทะเล
เออต้มยำทะเลอารมณ์เดียวกันเลยแล้วก็อันนี้นะครับผมนี่อันนี้จะเป็นเนื้อที่เราไปจุ่มในซุปหม่าล่านะครับอืมกลิ่นหม่าล่าหอมมาก
หอมมาก
อืม หม่าล่าขึ้นจมูกเลยสุดท้ายนะครับผมจะเป็นน้ำใสนะครับนี่อันนี้จะเป็นน้ำใสนะใครที่มาที่นี่นะครับผมตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ก็คือใครที่มาเช็คอินถ่ายรูปหรือว่าถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยที่ร้านเขาจะลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอย่าลืมมาใช้โปรโมชั่นกันเยอะๆนะครับผม
อย่าลืมนะครับเฉพาะช่วงเดือนรอมฎอนนี้เท่านั้นนะครับผมที่ทางร้านเนี่ยจะเปิดเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึงเที่ยงคืนนะครับรอมฎอนจากไปแล้วเมื่อไหร่นะครับผมก็จะเปิดทำการปกติครับในเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วก็ปิด สี่ทุ่มครึ่งครับ